ก็สวัสดีครับวันนี้ผมนะฮะโอม STEVEPOPLIKE นะครับผมอ่า อยู่ในเกม Warz นะครับ
นะ นะ
อืม
นะ
ผมจะจะหาทำเหี้ยเลย
ฮะ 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 ฮะ
ไปครับ
ไปเราจะไปตายกันนะ
The War Z นี่
ครับผม CreeppyKung ครับ
เกม
ครับวันนี้เราจะไปตายกันนะครับไป
เกมเขามีเขามีให้เล่นเอาชีวิตรอดนี่สิบพาไปตาย
ผมไม่เอาชีวิตรอดแล้วแต่ผมจะไปตายเล่นนะ
เราเราจะเริ่มต้นจากจากตัวกากๆก่อนนะครับ ที่แบบไม่มีอะไรเลย แล้วเราจะกลับมาด้วยวิญญาณ
ไอสัตว์เขาไม่ได้เขาไม่ได้ตัวที่ไร้นี่ไอสัตว์แล้วก็ต้องกลับมาอย่างแบบของเต็มตัวสัตว์ของเทพไอสัตว์
กลับมาแบบไร้วิญญาณ
ไอ้ยี่นี่กลับมาแบบวิญญาณโอ้โหมีแต่วิญญาณไอสัตว์ ไปไปไป
เฮ้ยออกจาก safe zone แล้วนี่หว่า
อาจจะมีสไนอยู่ก็เป็นได้นะเฮ้ยมันสไนยิงมาแล้ว
เอ้ยจะเอา
หมอบหมอบ
กูว่า ไอ้เหี้ยยังไม่เตรียมมันเลยหมอกพร้อมกันด้วยไอ้สัส จะบ้าตายเหี้ย เฮ้ยมึงเดิน
ครับเซิร์ฟเซิร์ฟมีสิบหกคนนะครับยังจิ๊บจิ๊บครับผมเล่นระดับห้าสิบคนบวกเราเล่น
มึงเดิน เจ็บ เจ็บเจ็บโป้งเดียวล่วง
แค่สามสิบสามสิบคนกูเดินออกไปนอก safe zone ก้าวเดียวก็ตายหา
ไปกลัวดูข้างหลังกันดีกว่า
แค่
เสียมี
แค่แค่หลังต้นไม้แม่งก็ตายแล้ว
เฮ้ยเอา อืมอืมอืมไป
เราจะไปพิสูจน์กันนะว่าเราไปล็อกกี้เรา จะรอดไหม
User joined your channel.
ไอ้ใครใครเข้ามาวะ
ช่างแม่งไป
ช่างแม่ง
ตึง
ช่างแม่ง
ตึงตึงตึง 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 ตึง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 
ตึงพ่อง
เอามันไม่ให้มันน่ากลัวเกินไปไง
เปิดเพลงไททันดิเฮีย
ไอสัตว์เปิดหน้าจอมาอีกทีตาย เปิดเพลงใจท่าน เนี่ยครับมันที่แอบดีมากครับมีหญ้ากัน
โป่งเดียวล่วง
เนี่ย มองมองเห็นผมไหม
อืมตอนนี้เราจะไปเรากำลังจะไปเอิมไปไหนอะล็อกกี้ฟอร์ด
ล็อกกี้ล็อกกี้พ่อง
ล็อกกี้ ล็อกกี้
ล็อกกี้พอ
พอดีว่าทางบ้านไม่ไม่เน้นเรื่องภาษาอังกฤษ
เลย เขาเห็นว่าภาษาไทยสำคัญกว่า
เออใช่กูรักประเทศไทย
เห็นต้นไม้นั้นไหมครับ
ไม่เห็น
ต้นไม้ที่มันบูดบูดที่มันเน่าๆบูดบูด
มึงดูดิมีกี่ต้นนี่ฉัน
ฮะ
ดูดิมีกี่ต้นนี่เหี้ย ไอ้กูว่าแถวนี้ไม่อันตรายเลยจริงๆ
มี อันตรายอะไรกูไม่กลัว
เนี่ยเอกเอกมึงวิ่งตามมึงวิ่งตามกูมาดิตรงเนี้ยตรงเนี้ย
บอกแล้วบอกแล้วเรา ทำไม
วิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมา
บอกแล้วเราจะไปตายกันนะเราไม่ได้มาเอาชีวิตลงชีวิตรอดนะ
เนี่ยมึงมึงมึงเห็นตรงหน้าหน้าล็อกกี้อะ ตรงเนี้ย
เนี่ยมีคน
เอ้ยนอน ไหนจริงวะเนี่ย
ล้อเล่น
ไอสัตว์เนี่ยตรง
ไม่รู้กูเห็นเหมือนคนวิ่งเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
รอรอรอ เอกนำไปดิ <laughs> กูตาม
เดินไป
ไอ้ไปเข้าตรงนู้นมันไม่ดีเฮีย
ตายช่างแม่งครับ ฮะ
ไปเข้าตรงนู้นไม่ตายง่ายเจอซอมบี้ตบตายไม่ให้หรอก เข้าตามกูดีกว่ากูมาบ่อยแถวเนี้ย
กูกูมาบ่อยนี่มาตายนะ
มาตาย
<laughs> กูมาตาย
มาเป็นเฮียมาตาย
กูมาตายบ่อย
market อยู่ตรงไหนวะ market อยู่เนี่ย
อ้าวก็บอกแล้ว เนี่ยอยู่หน้ามึงไอ้สัส
ไปไปไปวิ่งเข้า market เลย ถ้าเก็บมือจริงๆนะ
นะมี มีปืนมึงก็นำไปดิมึงจะให้คนไม่มีปืนนำบ้าบอก
เออไอ้เฮียกูลืมโทษ
แย่ความเอาหมัดต่อยมันนี่
เออเหี้ย
ต่อยให้ตาย
อยากรู้หมัดแม่งมือไว้ทำเหี้ยอะไรวะ
มีไว้จับของ
เป็นกูไว้กูใช้ซอมบี้ตบเอ้ยจะอะ ซอมบี้ทั้งนั้นเลยแต่ยืนอยู่เป็นกลุ่มเลย ไหนว่าไม่
อันนี้มันไม่ใช่ market นี่หว่านี่มันคือร้านอาหาร ที่เจอพาสต้าเก็บ เอาช็อกโกแลตกาก
เป็นซอมบี้
ไปอ่ะไปอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเอกเอกตามมาเอก ตรงตรงนี้มีปืนไว้มีปืน drop อยู่
นี่นะที่สถานีหรือ
เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ เราจะเลี่ยง วิ่งมาวิ่งมาเอกไปไหน
ว้ายสัตว์กูกระโดดเข้าหน้าร้านเฮ้ยซอมบี้
กูบอกอยู่ว่าซอมบี้มาไอ้เหี้ยไปไหนอะ
ผมยิงมันดิ
วิ่งวิ่งมาวิ่งมา
ยิงมันดิ
จะเออ
ยิงมันดิเออเฮ้ยปืนเฮ้ยตัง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 
นัดเดียวร่วง ของกูไอ้สัตว์
ของกู
เย็ดแม่
ได้ครับเจ็ดเคสี่ร้อยหกสิบ
โดนกูอีก
สี่ร้อยสองยี่สิบหกดอลลาร์เลย
ตามกูมาตามกูมา
มาครั้งนี้นี่มันคุ้มจริงๆ
ตามกูมาตามกูมา เอกตามกูมาอยู่ปะเนี่ย
อะ
ตามกูมาอยู่ปะเนี่ย
ไม่รู้กูอยู่ไหนอะ
อยู่นี่เอกไปไหน อยู่ไหน
กูอยู่ใน market อะ
ตามกูมากูกูจะพาไปเอาปืน
ไหนอะ อยู่ไหนอะ
ตรงที่กูยิงผีตายอ่ะมานี่
หรอ
มามามาวิ่งมาเร็ว พาไปเอาปืน เนี่ยกูโดนกูโดนสไนแถวเนี้ยแม่งสอยเหี้ย
จริงมันเด้น่าจริงอะถ้ามึงมีอยู่นะ
อืม
ไปดีกว่าปะ
มึงเห็นตรงรถนั่นไหมรถสีขาวอะในนั้นอะวิ่งเข้าไปเอา
ไอ้ควายบางทีมันก็ไม่ drop
มัน drop ไปสักกูไปทุกครั้งแม่ง drop ทุกครั้ง
แต่ในเนี้ยในโรงซ่อมรถอาจจะมี
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย snipe ไม่ไม่เงาของมา drop มาล่อกูพอกูวิ่งไปแม่ง snipe วิ่งสอยมาโป้ง ซอมบี้ซอมบี้เสียงซอมบี้
นั่นน่ะรถรถมีกระเป๋า drop สองมีคนตายโอมมานี่มานี่ กวางอาหารกระป๋องปลาใส่หัวแม่งได้ปะวะเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยกระเป๋าเห็นว่ากระเป๋ามัน drop แสดงว่าต้องมีคนมาเว้ย ตุ้มดูด้วยระวังระวัง
เออว่ะเหี้ย
โอมซอมบี้มาว่ะโอม
เฮ้ย ไหนวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนยิงมีคนยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูจุ้งกูจุ้งกระโดดกระโดดกระโดด เอก
เกิด bandit bandit พันดิพันดิพัน พันพันมึงพันมึงพันไป
พันไร ไหน bandage กูเหี้ยไม่กูไม่มี
bandit อ้าวชิบหายแล้วมึงให้กูอะไรไป แม็กกูเห็นตังสำคัญกว่าเว้ย
มันยิงมาทางไหนวะ
ทางโน้นทางบ้านโน้นเราวิ่งเข้าบ้านนี้ดีกว่า
มึงมึงวิ่งไปเอาปืนในนั้นในรถอะอย่างที่กูบอกแล้ว
เอ้ยเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
กูเหี้ยวิ่งมาแล้ว กูคุมให้
เลือดเหลือตรงไหนบ้างอะ
ครึ่งตัว
เดี๋ยวกูให้อาหารไปกินแล้ว
เดี๋ยวเลยมึงมึงรีบเข้าไปหาปืนครับครับปืนเลย ฟาร์มฟาร์มโทษ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเจอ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 ปืน เอ็ม สิบหก
เห็นไหมที่กูบอกแล้วในนั้นมีปืน เดี๋ยวช่วยกูด้วย
นี่โอมาเอาพาสต้ากับซุปไปกิน
ไหนวะ
น่ะแดกให้หมดไอ้สัส เลือดเหลือเท่าไหร่
ก็ก็เกือบเต็มนะยังไม่ถึงหัวถึงอกอยู่
เออไปบู๊เลยเปล่า
บูเลยเฮียกูเฮียอะไร
บู๊เลยเปล่า
เดี๋ยวคนละบอกนะ
ว่าแล้วมี
นี่
ผมไม่ไปบู๊ใช่ปะ
ยิงมาจากทางไหน
มาจากทางบ้านนั่นน่ะ
บ้านนี้ปะ
ตรงกันข้ามกับเราอ่ะ
เหรอ นึง แยกทางกันไปเว้ย มันมึงคิดว่ามันยังอยู่ในบ้านอยู่ปะ ใครแม่งวิ่งอยู่ในบ้านไอ้สัตว์มึงอะ ใครแม่งวิ่งอยู่ในบ้านวะ
อะ
มึงปะ
ไม่รู้อ่ะ มองไม่เห็น
เออมึงแหละไอ้เหี้ย
เกิดยิงเลย เอาชาร์จโอม
มันอยู่ไหนมึงหาตัวมันให้เจอก่อน
ในบ้านนั่นแหละ
ใช่เหรอไม่ใช่มันออกมาแล้วเหรอ
เออ น่าจะยังไม่ออกเพราะมันกลัวเราเพราะเรามีสอง
มีซอมบี้อยู่อะ
ของสัญญา
ว่าดักดีกว่าเฮียเดี๋ยวมันก็ออกมา แล้วมันก็ออกเกมไปแล้วเฮีย
เออ ที่ดูนะถ้ามึงจะดักคลิปมันก็จะยาวเป็นครึ่งชั่วโมงกว่า
จะบูก็บูเร็ว ไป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 
บู๊อ่ะ ไปไปไปบู๊ก็บู๊
ใครนำอ่ะ
ลองล่อไปให้มันยิงอีกทีดิ
ใครแม่งตะลุงตะลุงมาวะ พระตะลุงมาตอนนี้อุ้ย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 
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง อ่านอนคู่เลยครับ ไอ้เหี้ยวิ่งไปอย่างเท่เลยกูบอกแล้วว่ามันอยู่บนบ้าน
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
พอจบไปจบเลย
จบจบ เอ้ยยังไม่จบเดี๋ยวมันต้องมีต่อภาคสอง
โอเคครับไว้ see you again this day ไว้เจอกันพันหน้าครับ
อย่าปืนด้วย
จะปืน